แมวหวีขนเปล่า แมวขึ้นมา หยิบหวีไม่ถึง โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวคอ เคส อะไรเข้า หวีตรงไหนก็ไม่ชินเท่าบนชักโครก <laughs> ว่าแต่ก่อนเชียร์ชอบ นั่งเล่นโทรศัพท์ที่ชักโครกแล้วแบบเขาอะ เอ้ยน้ำลายไหล เอ้ยน้ำลายไหลอย่าเพิ่งให้พี่ๆดูก่อนว่าน้ำลายหก แป๊บนึงแป๊บนึง นั่งมาสภาพ หวีเปียกหมดแล้ว เขาชอบแบบว่า อยากออกข้างนอกมั้ง นั่งรอเชียร์ไม่ออกไปสักทีเดินมาเรียก พอเดินมาเรียกก็ เอาขาขึ้นไป เชียร์ก็เอาหวีหวีให้ เปียกหมดแล้วอ่ะ เอาแล้ว ฟินจนน้ำลายไหลอ่ะ และถ้าหยุดหวีก็จะเลิกเลีย โอ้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  อืม อืม มีกัดหวีดิ ขนเริ่มแตกแล้ว หยุดหวีก็จะเลิกเลีย เอ้ยทำไมหางเป็นอย่างนี้อ่ะ